ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับอ้ายเดือนฟาร์มนะครับวันนี้เราจะมาดูในลักษณะของการเลี้ยงไส้เดือนใต้โคนทุเรียนนะครับอันนี้เป็นทุเรียน นะครับที่มีอายุประมาณ2ปีกับอีกประมาณ10เดือนนะครับอันนี้เป็นลักษณะของการเลี้ยงไส้เดือนใต้โคนทุเรียนนะครับเราจะเลี้ยงในกระสอบเลย นะครับในกระสอบเนี่ยจะเป็นลักษณะของขี้วัวนมนะครับ ซึ่งก็จะผ่ากระสอบแล้วก็เพิ่มความชื้นเข้าไป นะครับก็เตรียมความชื้นให้เหมาะสมแล้วก็ปล่อยไส้เดือนอาจจะเติมพวกจุลินทรีย์ หลายๆตัวที่ช่วยในเรื่องการย่อยขี้วัวเพิ่มเข้าไปได้นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาให้ดูลักษณะของขี้ไส้เดือน ที่มีอยู่ตาม บ้านกับขี้ไส้เดือนที่เราเลี้ยงเนี่ยจะมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยตามในพื้นที่ในป่าหรือว่าในพื้นที่ที่มีดินที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยจะมี เราจะพบเห็นในส่วนของขี้ไส้เดือนที่มันกองอยู่บนพื้นนะครับก็คือการที่ไส้เดือนเนี่ยกินดินเข้าไปนะครับแล้วก็มีแนวชันของดินนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับมันก็จะเป็น ก้อนแบบนี้ นะครับอันนี้คือเป็นลักษณะของขี้ไส้เดือนที่มันกินดินเข้าไปแต่ว่าขี้ไส้เดือนประเภทนี้จะเป็นขี้ไส้เดือนของ ไส้เดือนที่มีอยู่ตามพื้นบ้าน นะครับมันก็ช่วยในเรื่องของการ ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุช่วยในเรื่องของการ เพิ่มแร่ธาตุต่างๆให้กับดินนะครับอันนี้ก็คือถือว่าเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์นะครับในเรื่องของธาตุอาหารถ้ามีไส้เดือนอาศัยอยู่นะครับทำยังไงเราถึงจะทำให้ไส้เดือนเนี่ยมาอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เรา ต้องการได้ ในอ้ายเดือนฟาร์มเนี่ยหรือในสวนเนี่ยที่ผมทำก็คือจะเป็นการ ตัดหญ้าทั้งหมด นะครับแล้วก็ เราจะใส่ขี้ไส้เดือนเนี่ยประมาณ 1-2 เดือนครั้งนะครับเพื่อปรับสภาพดินเพื่อให้เกิดความเหมาะสม ในการอยู่อาศัยของจุลินทรีย์หรือว่าของสัตว์หน้าดินนะครับดินก็จะกลับมาอุดมสมบูรณ์ได้ลักษณะของความแตกต่างนะครับ ระหว่างขี้ไส้เดือนที่เราเลี้ยงกับขี้ไส้เดือนที่มีอยู่ตามพื้นบ้านนะครับถ้าขี้ไส้เดือนที่เราเลี้ยงเนี่ย จะเป็นสายพันธุ์ African Nightcrawler นะครับมันจะเป็นเม็ดเล็กๆเนี่ยนะครับถ้าเราสังเกต อันนี้ก็คือเป็นไส้เดือนสายพันธุ์ที่เราเลี้ยงนะครับเราเลี้ยงโดยการที่ให้ไส้เดือนเนี่ยกิน ขี้วัวนมนะครับแล้วก็ อินทรีย์วัตถุต่างๆที่เราหมักไว้นะครับเพื่อที่จะเกิดการย่อยสลายไส้เดือนสายพันธุ์นี้จะอยู่ในพื้นที่ ที่เฉพาะเจาะจงก็คือถ้ามันมีอาหารตรงไหนมันก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับอันนี้คือเป็นลักษณะของขี้ไส้เดือนที่เราเลี้ยงนะครับแต่ถ้าขี้ไส้เดือนที่มีอยู่ตามพื้นบ้านเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับเราจะเห็นเป็นแนวตั้งขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือจะเป็นการเลี้ยงใต้โคนทุเรียนนะครับ อันนี้เป็นลักษณะ ในแปลงนะครับ ซึ่งในทุกๆต้นเนี่ยก็จะมีในส่วนของขี้ไส้เดือนที่อยู่ตามพื้นบ้านเนี่ยมาเกิด ทุกต้นนะครับ เพราะว่า มันมีความเหมาะสมในการอยู่อาศัยของสัตว์หน้าดินต่างๆนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้ดินดีขึ้น แล้วก็ต้นไม้เนี่ยเกิดการเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เกิดการแตกยอดได้ดี นะครับ แล้วก็อัตราการเกิดโรคทางดินหรือระบบรากเนี่ยจะน้อยลง นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอฝากไว้แค่นี้ครับ ฝนตกแล้วครับ โอเค